สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่ากลุ่มฮูตีนั้นได้ขู่ตอบโต้อย่างรุนแรงหลังจากสหรัฐอเมริกาเข้าโจมตีอีกระลอกใส่พื้นที่ของเยเมนทางด้านในส่วนของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นได้แถลงนะครับว่าสหรัฐอเมริกาได้ส่งสารอย่างเป็นการส่วนตัวถึงอิหร่านเกี่ยวกับการโจมตีฮูตีและสำทับด้วยว่าสหรัฐอเมริกามั่นใจว่าเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีแล้วในการปฏิบัติการดังกล่าวการโจมตีครั้งล่าสุดนั้นทางด้านสหรัฐบอกว่ามีเป้าหมายที่ศูนย์เรดาร์ของฮูตีเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นโจมตีที่มั่นของฮูตีหลายระลอกเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 ทางด้านนัสรูดิน อาเมอร์โฆษกของฮูตีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวอัลจาซีราบอกว่าการโจมตีระลอกล่าสุดของสหรัฐอเมริกานั้นจะถูกตอบโต้จากรุนแรงและยืนยันว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเกิดความเสียหายใดๆจากการโจมตีของสหรัฐอเมริกา ทางด้านโมฮัมเหม็ดอับดุลลาซามโฆษกของฮูตีอีกคนหนึ่งก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการโจมตีของสหรัฐอเมริการวมถึงฐานทัพในเมืองซานาเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 นั้นไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความสามารถของฮูตีในการขัดขวางไม่ให้เรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลนั้นแล่นผ่านทะเลแดงและทะเลอาหรับในขณะที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐแถลงนะครับว่าการโจมตีของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนั้นประสบความสำเร็จด้วยดีขณะที่ทางด้านฮันกรุนเบิร์กผู้แทนพิเศษของสหประชาชาติประจำเยเมนเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้นอดทนอดกลั้นระดับสูงสุดและเตือนว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้นกำลังบานปลายร้ายแรงมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ฮูตีนั้นบอกว่าการโจมตีเรือสินค้ามีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนกลุ่มฮามาสที่ถูกอิสราเอลนั้นปิดล้อมและก็โจมตีอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของฉนวนกาซา ฮูตีนั้นควบคุมพื้นที่ทางทะเลโดยเฉพาะช่องแคบบับอัลมันดับนะครับแล้วก็สกัดกั้นไม่ให้เรือบรรทุกสินค้านั้นมุ่งหน้าสู่อิสราเอลขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกทำเนียบขาวระบุว่าการโจมตีระลอกแรกๆที่พุ่งเป้าไปที่ความสามารถของฮูตีในการจัดเก็บและโจมตีเรื่องของขีปนาวุธและโดรนเนื่องจากว่าฮูตีนั้นเป็นภัยคุกคามต่อการเดินเรือวิกฤตในทะเลแดงนั้นกระพือสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางเริ่มต้นขึ้นจากที่กลุ่มฮามาสนั้นเข้าโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา กระทั่งอิสราเอลนั้นตอบโต้ทางอากาศและบุกภาคพื้นดินเข้าสู่ฉนวนกาซาซึ่งอ้างว่ามีการกวาดล้างกลุ่มฮามาสแต่สังหารประชาชนชาวปาเลสไตน์ไปแล้วมากกว่า 23,000 รายด้วยกัน ทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนั้นแถลงนะครับว่าอิสราเอลนั้นก็มีแผนเพิ่มงบประมาณกลาโหมก้อนใหญ่อันเป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มงบประมาณเพื่อรองรับความจำเป็นในอนาคตโดยเฉพาะในการไล่ล่ากลุ่มฮามาสตามที่พวกเขานั้นตั้งใจกันเอาไว้ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติโดยวาซิลีเบเนเซียเอกอัครราชทูตรัสเซียกล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกาและอังกฤษทำให้ความขัดแย้งในฉนวนกาซานั้นลุกลามทั่วทั้งตะวันออกกลาง ด้านเจ้าหน้าที่อาวุโสคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาก็กล่าวหาว่าอิหร่านนั้นเป็นผู้จัดหาแสนยานุภาพทางทหารและข่าวกรองต่างๆให้กับกลุ่มฮูตี อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าอิหร่านนั้นพยายามเข้าแทรกแซงในความขัดแย้งนี้โดยตรงแม้ได้ออกมาประณามการโจมตีของสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษก็ตามความเคลื่อนไหวและการประกาศของทางด้านกลุ่มฮูตีในครั้งนี้ก็คงจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับว่าพวกเขาจะตอบโต้สหรัฐอเมริกาและอังกฤษในภารกิจครั้งนี้อย่างไร นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ